สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รู้หรือไม่ว่า มีเทคนิคง่ายๆในการที่จะทำให้เสียงของวิดีโอของท่านออกไปอย่างเต็มรูปแบบนะครับวันนี้เรามีวิธีการนำเสนอนะครับ มาบอกกันนะครับติดตามกันได้เลยครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านที่มีปัญหาเรื่องของเวลาอัดวิดีโอมาแล้วเสียงมันเบานะครับ เพราะว่าด้วยระยะห่างของ ตัวโทรศัพท์แล้วก็ตัวผู้พูดเองนะครับอยู่ไกลกันนะครับ อันนี้ก็เลยจะมีวิธีที่จะมาบอกกันว่า มันมีวิธีอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราจะช่วยให้เสียงของเรา เข้าในตัวโทรศัพท์ของเราหรือว่าวิดีโอของเราได้ดังยิ่งขึ้นนะครับอุปกรณ์ที่ผมใช้อยู่นะครับก็จะมี โทรศัพท์มือถือ1เครื่องนะครับแล้วก็ตัวนี้ครับ ไมค์บลูทูธที่ใช้เวลาขับรถนะครับ เนี่ยยี่ห้ออะไร โฟกัสไม่เอ่ย จะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับที่อาจจะไม่ใช่ยี่ห้อนี้ก็ได้ที่สามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับโทรศัพท์ได้นะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมนะครับโปรแกรมที่ต้องใช้นะครับจำเป็นต้องใช้เพราะว่าสามารถ เลือกที่ว่าจะรับเสียงจากตัวโทรศัพท์เองหรือว่ารับเสียงไมโครโฟนจากตัวบลูทูธนะครับเดี๋ยวจะให้ดูว่ามันคือแอปพลิเคชันอะไรนะครับ
แอปพลิเคชันที่ใช้ในการ เพิ่มเสียงหรือว่าอัดภาพนะครับที่ผมใช้ร่วมคู่กับตัว Bluetooth นะครับไมโครโฟนที่ใช้นะครับจะเป็นโปรแกรม Cinema FV5 นะครับสามารถเข้าไปโหลดได้ที่ App Store นะครับ App Store หรือ Play Store บ้านเรานะครับ คลิกเข้าไปว่า Camera FV5 คลิกเข้าไปนะครับ ใช้เป็นตัวนี้นะครับ Cinema FV5 Lite นะครับกดโหลดแล้วก็ตอนนี้ผมโหลดมาไว้แล้วนะครับ ก็จะข้ามขั้นตอนการดาวน์โหลดไปนะครับก็กดเปิดเข้ามานะครับ นี่จะมีคำเตือนสักหน่อยนะครับ
ครับหลังจากที่กดเข้ามาที่โปรแกรมนะครับขออนุญาตพากย์เสียงนะครับเพราะว่าเสียงตัดไปนะครับ
ไป ครับจากนั้นก็กดที่
กดเข้าไปที่ตัวฟันเฟืองนะครับด้านซ้ายบนนะครับ ก็จะเจอเมนูนะครับที่ขึ้นมานะครับ แล้วก็เราก็เลือกไปที่รูปลำโพงนะครับก็จะเจอคำว่า Audio Source นะครับหรือว่าวิธีการเลือกเสียงนะครับอันดับแรกเดิมๆมันจะเป็นเสียงลำโพงเสียงไมโครโฟนจากตัวเครื่องโทรศัพท์เรานะครับ เราไม่ใช้นะครับเนื่องจากว่าเราจะใช้บลูทูธนะครับเพราะฉะนั้นเราก็เลยต้องเลือกตัวที่ บลูทูธนะครับไมโครโฟนนะครับ เสร็จแล้วพอตั้งค่าเสร็จแล้วก็กลับออกมาที่หน้าแรกนะครับเท่านี้ก็เพียงพอแล้วก็เสร็จสิ้นสำหรับการติดตั้งนะครับเชื่อมต่อกันระหว่าง บลูทูธนะครับ โอเค พอรู้จักกับ แอปพลิเคชัน แล้วก็อุปกรณ์ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ จะเป็นการทดสอบกันระหว่างการที่ยังไม่ใช้บลูทูธนะครับ กับก่อนที่ใช้บลูทูธแล้วว่าเสียงจะแตกต่างกันแค่ไหนนะครับ นี่อันดับแรกเราจะเป็นการทดสอบ การใช้งานแบบไม่ใช้บลูทูธนะครับเราจะไปยืนหน้ากล้องนะครับ อันนี้ยังไม่ใช้ ไมโครโฟนในบลูทูธนะครับ ระยะห่างตอนนี้อยู่ที่ประมาณ1ช่วงแขนนะครับ เสียงอาจจะชัดเจนอยู่ตอนนี้ เดี๋ยวผมจะขยับไกลออกไปเรื่อยๆนะครับ ไกลไปไกลไปเรื่อยๆ ไกลไป ได้ยินไหมครับตอนนี้เสียงน่าจะเบาอยู่เดี๋ยวให้ดูใน วิดีโอ
สลับมาใช้ ไมค์ผ่าน บลูทูธนะครับเดี๋ยวผมจะเดินไปดูหน้ากล้อง นะครับ ตอนนี้ใช้ ไมโครโฟนผ่านบลูทูธนะครับตอนนี้เปิดแล้วก็เชื่อมต่อบลูทูธไปแล้วเรียบร้อยนะครับ จะทำเป็นไมค์อย่างนี้ก็ได้ หรือว่าจะใส่ตรงหูฟังก็ได้นะครับเดี๋ยวผมจะเดินไกลออกไปอีกสักหน่อยนะครับโอเคนะครับ ไกลไหม เหน็บตรงหูแล้วกัน ตำแหน่งเดิมของเมื่อสักครู่นี้นะครับ เป็นไงบ้างครับ เสียงเข้าไหม นะครับ เดี๋ยว ไกลอีกก็ได้นะครับ เพราะว่าระยะไมโครโฟนบลูทูธมันจะ สามารถไปได้ไกลอีก โอเค น่าจะประมาณสัก 6 เมตรได้นะครับ 6 เมตรถึง 7 เมตรนะครับ ตอนนี้อยู่ไกลอยู่ นะครับ เสียงเข้าไปเป็นไงบ้างครับท่านผู้ชมครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามนะครับ ให้ด้วยนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านที่ ทำวิดีโออยู่นะครับ ก็จะช่วยในการ ลดปัญหาเรื่องของเสียงที่เข้าวิดีโอที่มันน้อยนะครับ เพิ่มความน่าสนใจให้กับวิดีโอได้มากขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้าเสียงเราชัดเจนนะครับ ภาพชัดเจนแล้วก็จะทำให้เพิ่มความน่าสนใจของวิดีโอนั้นๆเข้าไปได้นะครับ ขอขอบคุณนะครับทุกท่านที่ติดตามนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ